ไปดูแลเด็กคนนี้น้องเรียนได้เกรด4หมดเลยแต่ว่ายายขายยาฮะแล้วเบื้องต้นตำรวจบุกเข้าไปจับนะฮะยายมาลัยวัย60ปีอยู่ที่คลองหลวงดูนะฮะฟังเสียงหน่อยนะฮะ โอ้ยตายแล้วยายเอ้ย ถามว่าตำรวจบุกเข้าไปเพราะอะไรยายมาลัยเนี่ยโดนชุดของนายอำเภอนะฮะเข้าไปตรวจจับแล้วก็ปลัดฝ่ายความมั่นคงคลองหลวงไปเจอยาไอซ์11ถุงยาบ้าอีก6เม็ด แล้วก็ตอนที่ไปจับเนี่ยนะฮะปรากฏว่าจะมีคนขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมาพอดีเนี่ยนะครับคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าก็เจอยาบ้าอีก10เม็ดน่าจะเป็นคนในชุมชนเดียวกันที่มันน่าสงสารที่สุดคือหลานยายฮะ ปรากฏว่าหลานยายเนี่ยคุณผู้ชมฮะเป็นเด็กเก่งมาก อายุ14ปีน้องได้เกรด 4.0 ทุกวิชาฮะ พ่อกับแม่น้องแยกกันน้องเลยอยู่กับยายน้องเรียนดีแต่ยายหันมาค้ายา วันนี้คุณผู้ชมฮะ โอ้ยตายแล้วแล้วความฝันของเด็กจะไปยังไงต่อแล้วเด็กจะอยู่กับใครฮะตอนนี้ ถามยายบอกยายทำไมอายุ60กว่ายายมาค้ายา ยาบ้าก็ไม่ได้แพงด้วยนะฮะยุคนี้ยาบ้าเม็ดละ30นะฮะ ประเด็นคือยายก็บอกจะหาเงินให้หลานได้เรียนสูงๆหลานอยากเป็นสถาปนิก คือเอาจริงครอบครัวไหนก็ตามแต่จริงมันสามารถกู้ได้ถูกไหมฮะกยศก็มีเข้ามหาวิทยาลัยก็มีกองทุนคือมันก็ต้องติดต่อตรงนั้นแต่เอาแหละถึงจะกู้เรื่องเกี่ยวกับการเรียนแต่บางทีผมก็เข้าใจนะชีวิตมันต้องมีค่าใช้จ่ายอีกแต่ละวันยายบอกอยากให้หลานเรียนสูงๆเลยหันมาค้ายาส่วนน้องช็อกไปเลยฮะคุณผู้ชมฮะ
น้องก็ไม่รู้นะคะว่าคุณยายหาเงินส่งตัวเอง้เรียนด้วยวิธีแบบนี้แต่น้องเป็นเด็กใฝ่ดีเรียนเก่งค่ะได้เกรด4ทุกวิชาตั้งตอนนี้ยังอยู่ม.2
โอ
แล้วยายเองก็บอกไงว่ากว่าหลานจะเรียนจบมหาวิทยาลัยมันก็ต้องใช้เงินเยอะสุดท้ายคุณยายเลยใช้วิธีแบบนี้ค่ะเพราะยายเองก็แก่แล้ว
คุณผู้ชมฮะและประเด็นคือตอนไปค้นบ้านยายเนี่ยนะฮะทำไมรู้ไหมฮะดันมีผู้ชายคนเมื่อกี้ที่ผมเล่าให้ฟังขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านตำรวจบอกเฮ้ยไหนเอ็งหยุดหน่อยดิทำไมผ่านมาแถวบ้านยายตำรวจไปเจอยาบ้าอีก10เม็ดนี่แสดงว่าตรงจุดที่ยายอยู่ในชุมชนนี้ก็น่าจะเกี่ยวข้องกับยาบ้า ยายก็เลยต้องฝากเอาไว้นี่ไม่รู้ว่าแล้วหลานจะยังไงต่อนะฮะเดี๋ยวหน่วยงานรัฐคงจะต้องเข้าไปดูโรงเรียนต้องเข้าไปช่วยเหลือน้องนะฮะเด็กเรียนดีต้องอยู่ตัวคนเดียว
ฉีดวัคซีน หยุดเชื้อเพื่อชาติ
Amarin Tiwi. Amarin Tiwi.